ไป
ขณะที่เมื่อวานนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาแถลงว่าวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว เงินที่โอนไปสี่วันเนี่ยท่านผู้ชม สิบสองอ่าสิบอะไรนะ อ่าผู้ถือบัตรคนจน สิบสองจุดสี่ ล้านคน
คนพิการอีก
คนพิการสองจุดหนึ่งห้า ล้านคนวงเงิน หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้าน ได้กระจายไปสู่ภาคเศรษฐกิจต่างๆอย่างทั่วถึง ซึ่งได้แบ่งเบาภาระค่าครองชีพปัจจุบันและกระตุ้นเศรษฐกิจไปพร้อมกัน แล้วได้กระจายลงไปครบทุกตำบลของประเทศไทย
ใช่ค่ะครบทุกตำบลทั่วประเทศโดยเฉพาะ
มากที่สุดคือภาคเหนือ
ใช่
ห้าจุดแปด ล้านคน รองลงมาก็เป็นภาคอีสานเอ่อมากที่สุดคือภาคอีสานขออภัย
ภาคอีสานอันดับหนึ่ง ห้าจุดแปด ล้านคนค่ะรองมาภาคเหนือ สามจุดสาม ล้านภาคใต้ สองจุดสอง ล้านกรุงเทพและปริมณฑลหนึ่งล้านค่ะ
จังหวัดอันดับหนึ่งโคราช
ใช่แล้วก็ถัดมาเป็นอุบลนะคะแล้วก็ศรีสะเกษเชียงใหม่บุรีรัมย์
อ่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นความคืบหน้าเรื่องเศรษฐกิจ